มาก
กรีดนะอย่ากรีดนะ
เนี่ยถ้า control เนี้ยได้อะเสียงก็เงียบ
สงสาร
นั่งนี่ เริ่มค่ะสตาร์ท เอาผมไปนั่ง สวยสวยกดเลย สวยสวย
สวยมาก
ปี เกลียด
แต่เราออกหน้าดู
คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอโอ้เธอ อืมคือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ฉันรักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอ เธอ คือเรื่องมหัศจรรย์